ครับ สวัสดีครับ บ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าครับผม ครับพี่น้อง มื้อนี้มาอัดเฟืองครับพี่น้อง ผมพาพี่น้องมาเบิ่งการอัดเฟืองเนาะพี่น้องเนาะ อัดเฟืองก้อน ทันสมัยคัก ซุมื้อนี้กะเครื่องมือเฮากะหลายเนาะ ซุมื้อนี้เครื่องมือการเกษตรเฮากะหลาย มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการอัดเฟืองเนาะ น้องมาอัดเฟืองเฮิมมื้อนี้ เอา ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้าด้วยครับผม ตามผมมาครับพี่น้อง ตามผมมา กำลังอัดครับพี่น้อง กำลังอัด โอ้ สุดยอดครับ เบิ่งแน่ แน่นอนแล้วครับพี่น้อง ซุมื้อนี้รถเกษตรเนาะ รถการเกษตรเฮา เครื่องมือเกษตรเฮามันทันสมัยเนาะ ซุมื้อนี้ ซอยเอ็ดเฮือนเฮามีเมื่อยกะดอเนาะ ยามเฮาเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ เดี๋ยวนี้เครื่องมือมันหลาย ซุมื้อนี้เครื่องมือหลาย อันนี้ก็คือรถอัดเฟืองนะครับพี่น้อง เครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรกล ปานมือมึงแน่ครับพี่น้อง กึกกักกึกกักกึกกัก ยางเฟืองขึ้นแล้วก็มัดเองอัตโนมัติ ถือว่าแม่นธรรมดาครับ ซุมื้อนี้ทันสมัยคัก ซุมื้อนี้ คืออัดแล้วก็มันก็ตกลงมาเนาะ ก็ได้พนักงานเก็บพร้อมครับ เก็บแล้วก็กองไว้ เอ็ดกองละห้า กองละห้าก้อน เอ็ดกองละห้าก้อนครับพี่น้อง สูงก่อนหน้านี้ก็ โอ้ เขียวขจีครับพี่น้อง เขาตรงนี้ หน้าร้านริมทุ่งกาแฟสด ไม่แต่ก่อนนี้เขียวขจี เดี๋ยวนี้แล้งปานหยังพี่น้อง <laughs> ก็ต่อไปก็ได้โครงการอยู่ครับ ละหาแนวมาปุเนาะพี่น้อง เจ้าเราเพิ่นมาปุ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งอนาคตต่อจากนี้ หลังจากเอาเฟืองก้อน เพาะเนาะ ว่าละปลูกเลยก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามต่อไปเด้อพี่น้องมองนี้ ร้านทุ่งนาประจุมกุดหว้าหินทงกาแฟสดครับ ได้โครงการละปลูกเลยต่อไปก็ถ้าติดตามต่อไปเด้อพี่น้อง แต่มื้อนี้นะมาเอาเฟืองอ้อซะก่อนครับพี่น้องมาอัดเฟืองซะก่อนเฟืองก้อน คันสนใจก้อนละ25 บาทเด้อครับพี่น้องเด้อก้อนละ25 บาท ติดต่อได้ทุ่งนาประจุมกุดหว้าได้เลยนะครับเด้อคันสนใจก้อนละ25 บาทครับ ถ้ามาเอาอยู่นี่เด้อครับเด้ออยู่อัน มอง อัดนี่ครับนี่ที่ยังเป็นกองเป็นนี่ครับเป็นกองกองนี่ครับ ก้อนละ25 บาทเด้อครับพี่น้อง แต่ขั้นสมมุติว่าถ้าได้เอาไปเก็บแล้วนี่เพิ่นเอา30 บาทเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่ขั้นมาเอาช่วงนี้เนาะช่วงนี้เพิ่นยังมีเก็บนี่ เพิ่นเอานำก้อนละ25 บาท แต่เอารถมาซื้อเองนะครับพี่น้องเอารถมาซื้อเอง ขนเองพร้อมครับพี่น้อง <laughs> มีแต่ขนเธอนะครับขนเองพร้อม เพิ่นเอานำก้อนละ25 บาท แต่ถ้าได้เก็บเฮาเว้นโกดังแล้วได้เก็บนั่นก้อนละ30 บาทเด้อครับพี่น้องให้ก้อนละ30 บาท แต่ถ้ามาช่วงนี้นะก้อนละ25 บาท ขนเองเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีแต่ขนเธอเด้ แม่พนักงานมาอัดเฟืองเฮอก็สุดยอดครับพี่น้อง เอ็ดเป็นกองกองเว้น กองหนึงก็ได้5ก้อนครับพี่น้องได้5ก้อนเพิ่นเอ็ดเว้น สนใจโทรเบอร์นี้นะครับพี่น้องเด้อสนใจเฟืองอัดก้อน เบอร์โทรครับ 098-220-0554 เบอร์นี้นะครับเด้อพี่น้อง หรือว่ามาร้านทุ่งนาประจุมก็ได้ครับพี่น้องมาติดต่อสอบถามได้ครับพี่น้อง อัดสุปีครับพี่น้องโอ้เขาก็แต่ละปีก็ ราคามันก็มีแน่มีนอนเนาะพี่น้อง เพื่อๆนี่ห้อย อัดเฟืองก้อนนี่เอ็ดเฟืองก้อนน่ะได้ดีกว่าอันเข้าหมดแล้ว <laughs> เอาไปเอามานี่เนาะพี่น้อง ทุ่งนี้ก็ประมาณ 20 กว่าไร่ครับพี่น้อง หน้าทุ่งนี้ประมาณ 20 กว่าไร่ สนใจก็ลองมาสอบถามเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ สนใจก็ลองแวะมาสอบถามเบิ่งร้านทุ่งนาประจบเด้อครับเด้อ ผมบ่าวสุวัฒน์ภูไทกุดหว้ากะขอลาไปส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ขอลาไปส่ำนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ